ขออนุญาตเรียนเชิญแขกผู้เกียรติทุกท่านเข้าสู่ช่วงแรกครับ ตัดหน้าโรคร้ายเจาะลึกนวัตกรรมตรวจมะเร็งและหัวใจครับ ขอเรียนเชิญคุณหมอณัฐนรีบุญศิรพัฒสอนครับแพทย์ผู้ชำนาญการด้านเวชศาสตร์ป้องกัน BDMS Wellness Clinic ครับขอเสียงปรบมือด้วยครับ สำหรับในช่วงแรกนะครับเราก็จะมาพูดคุยนะครับถึงแนวทางในการที่จะดูแลเรื่องของสุขภาพ แล้วก็แนวทางในการที่จะลดโรคนะครับโดยเฉพาะโรคมะเร็งแล้วก็โรคหัวใจนะครับ ช่วงแรกนะครับผมขออนุญาตสอบถามทางด้านของคุณหมอณัฐนรีก่อนนะฮะก็จะเห็นนะครับว่าคำว่า longevity เนี่ยมันจะเป็นคำที่หลังๆเนี่ยคนจะฮิตนะพูดกันเยอะมากเลยนะครับอายุยืนเนี่ยมันต้องมีคุณภาพด้วย เดินเหินต่างๆเนี่ยมันต้องเดินได้ทำกิจกรรมที่เรารักเนี่ยยังสามารถทำได้ถึงแม้ว่าเราอาจจะอายุเยอะแล้วก็ตามทีนะครับผมมีข้อมูลนะมาเสริมนิดนึงเขาบอกองค์การอนามัยโลก WHO นะเขาบอกว่าจำนวนผู้ที่มีอายุเกิน 100 ปี มีจำนวนที่เพิ่มมากขึ้น 3 เท่าตัวนะนี่คือจาก 180,000 คนนะครับในปี 2554 เพิ่มขึ้นเกือบ 600,000 คนในปี 2564 และไปดูบทวิจัยอีกอันหนึ่งของ Business Insider นะครับเขาบอกว่าอายุขัย life span ของคนในรุ่นพวกเราเนี่ยนะฮะจะถึง 120 ปี โอ้โห นี่คำถามแรกเลยนะครับ ก็คือว่าปัจจัยอะไรที่ทำให้เรามี longevity ได้นะครับ แล้วอันที่ 2 ที่เขาบอก 120 ปีเนี่ยเขาพูดเกินจริงไหมนะฮะหรือว่าเป็นไปได้ครับ
ค่ะ เดี๋ยวเราให้ดูสไลด์ก่อนนะคะ อันนี้เป็นไม่แน่ใจว่าใครในที่นี้เคยได้ยินคำว่า life span กับ health span ไหมคะ ถ้าพอมียกมือ
มีครับมีครับ
อ๋อโอเคค่ะ
เกือบครึ่งห้อง
ก็ ใช่ค่ะก็ life span นะคะก็คืออายุขัยเหมือนคุณอีกบอกเลยค่ะว่าอายุขัยเราเพิ่มขึ้น แต่ว่าสิ่งที่เราอยากให้เพิ่มขึ้นตามก็คือ health span อายุขัยก็คืออายุตั้งแต่เราเกิดมานะคะจนเราเสียชีวิตไป อันนั้นคืออายุขัย แต่ว่า health span ก็คืออายุที่เราเกิดมาแล้วยังสุขภาพดี ถ้าเราเริ่มเป็นโรคเมื่อไหร่ปุ๊บ health span ก็จะหยุดนับเลยค่ะ เหมือนเรามีอายุขัย 70 ปี เราเริ่มมีโรคตอนอายุ 60 ปี health span เราก็คือ 60 ปีนะคะ คราวนี้ถ้าดูทั่วโลกนะคะ อายุขัยอ่ะคนเราเฉลี่ยเพิ่มขึ้นอยู่แล้วเหมือนที่คุณอีกบอกเลย แต่ก่อนคือประมาณ 40-50 ปี แต่พอการเข้ามาของการแพทย์นะคะที่ทันสมัยขึ้น อย่างน้อยเรารักษาโรคติดเชื้อได้อย่างรวดเร็วขึ้น คนเราก็เลยอายุขัยอะค่ะเพิ่มขึ้น ถ้าทั่วโลกเนี่ยจะเพิ่มขึ้นประมาณ 73 ปีนะคะ ของคนไทยเก่งกว่าทั่วโลกนิดนึงค่ะ เราได้ 77 ปีค่ะ อายุขัยเฉลี่ยของคนไทย คราวนี้ ตัวแต่ว่าถ้ามาดูตัวเลขในวงกลมนะคะ จะเห็นว่า health span อะห่างกับ life span 10 ปีเลย แปลว่าอายุที่เพิ่มขึ้นนะคะ มีช่วงเวลาที่ชีวิตเราจะทรมานกับโรคต่างๆ เพิ่มขึ้นนะคะ ประมาณ 10 ปี เท่าๆกันเลยค่ะ เหมือนทั่วโลกก็ 63 health span ของที่ไทยก็ 73 ปี ใช่ค่ะ แต่ถามว่าเหมือนที่คุณอีกถามนะคะว่า มีโอกาสไหมที่เราจะไปถึง 120 ปีได้มีโอกาสนะคะ เพราะว่าเทคโนโลยีอะถ้าพูดในมุมของโรงพยาบาลนะคะ ถามอาจารย์ก็ได้เดี๋ยวนี้แลบออกมาการรักษาออกมาเร็วจนขนาดเราที่เป็นหมอเรายังแบบแทบจะต้องอ่านหนังสือตามตลอดเลยค่ะ แต่ก่อนแลบใหม่ๆออกมานะคะ ที่ตรวจเกี่ยวกับสุขภาพอ่ะ3 ปีอาจจะออกมาตัวหนึ่ง เดี๋ยวนี้ขนาดที่ BDMS นะคะประมาณปีหนึ่งมีแลบที่ตรวจใหม่ๆ ที่ช่วยให้เรา detect โรคต่างๆ ได้ง่ายขึ้นนะออกมาอย่างน้อย5 แลบ ใช่ค่ะ ก็ที่แพลให้ดูตัวนี้นะคะเผื่อใครมีเวลานะคะ แนะนำลองไปดูใน Netflix นะคะ จะเป็นตัวชื่อ The Blue Zone ก็คือคนที่เป็นเขียนหนังสือเล่มนี้นะคะ คุณแดนเขาสงสัยว่า เอ๊ะทำไมบางที่ในโลกใบนี้ถึงมีคนที่เป็น centenarian หรือว่าอายุเกิน100 ปี เขาสงสัยเขาก็เลยหาพื้นที่ในโลกนี้ที่ความกระจุกตัวของคนที่อายุเกิน100 ปีอะอยู่ที่ไหน ตอนที่เขาเจอเขาก็เลยวงกลมนะคะ ว่าเป็นสีฟ้าฟ้าเขาก็เลยเรียกกลุ่มคนตรงนี้ว่า the blue zone ตรงนี้นะคะมีทั้งญี่ปุ่น มีทั้งที่อิตาลีแล้วก็กรีซนะคะ ถ้าคนลองไปดูเราจะเห็นเลยว่าการกินอาหารของเขาอ่ะ เดี๋ยวจะเปิดให้ดูค่ะว่าอาหารเขาเป็นถ้าใครเคยได้ยินเมดิเตอร์เรเนียนนะคะ อาหารที่มีงานวิจัยเยอะสุดละที่ช่วยเรื่องสุขภาพดีนะคะ ก็จะเป็นในตรงกรีซนะคะที่เป็นต้นกำเนิดของเมดิเตอร์เรเนียน แล้วก็ ถ้าไปดูในวิดีโอเหมือนกัน ทุกๆคนแพลจริงๆแพลแนะนำอยากให้ไปดูเป็นแรงบันดาลใจ เพราะว่าจะมีตอนหนึ่งที่มีคุณตาเรียกว่าคุณตาแล้วกันค่ะ อายุ 80 ปี ยังขี่ม้า ต้อนฝูงแกะได้ค่ะ เราอ่ะก็เลยรู้สึกว่าเอ้ยมันเป็นแรงบันดาลใจที่ถ้าเราอายุเยอะๆอย่างเงี้ยเราก็ยังอยากออกกำลังกายเล่นกีฬาทำกิจกรรมที่เรายังทำได้ตอนอายุน้อยๆอะค่ะ ซึ่งผู้คนในที่เหล่านี้นะคะ ส่วนใหญ่อายุเกิน100 ปีทั้งนั้นเลย ทั้งๆที่ตอนนั้นเทคโนโลยียังไม่ก้าวไกลขนาดนี้นะคะ คราวนี้ปัจจัยอะไรบ้างคะที่ทำให้เราแก่ลงหรือว่าอายุยืนยาวขึ้นอันดับแรกเลยค่ะ สิ่งที่ณปัจจุบันยังแก้ไขไม่ได้แต่อนาคตไม่แน่ใช่ไหมคะอาจารย์เรื่อง genetic ค่ะ บางคนมียีนอายุยืนยาวอยู่แล้ว เราอาจจะเห็นเพื่อนบางคนที่ใช้ชีวิตไม่ดีแต่อายุยืนกว่าคนอื่น หรือว่าบางคนใช้ชีวิตดีมาก แต่ก็เป็นโรคเสียชีวิตกว่าคนอื่น อันนี้เป็นสิ่งที่ณปัจจุบันเรายังแก้ไขไม่ได้ค่ะ อีกตัวหนึ่งที่มาเกี่ยวข้องก็คือ สภาพแวดล้อมค่ะ เดี๋ยวนี้ค่ะ ถึงแม้เราจะไม่สูบบุหรี่ แต่ถ้าเราอยู่กรุงเทพช่วงหน้าหนาว ก็ PM 2.5 ค่ะทำให้เราเท่าคนสูบบุหรี่ประมาณ 8 มวนต่อวันเลย ก็คืออันนี้เป็นความเสี่ยงอีกอันหนึ่งที่เรา ยังแก้ไขไม่ได้ แต่สุดท้ายสิ่งที่เราสามารถควบคุมได้ด้วยตัวเราเองนะคะ ก็คือตัวไลฟ์สไตล์ค่ะ เดี๋ยวเราจะบอกรายละเอียดให้ดูอีกทีหนึ่ง นอกจาก longevity แล้วนะคะ ยังมีอีกตัวหนึ่งที่เราก็ไม่สามารถต้านทานได้เหมือนกันก็คือเวลาค่ะ ก็คือความแก่เนี่ยแหละ แพลอยากถามทุกคนในที่แพลถามทุกที่เลยค่ะ ที่แพลไปพูดว่าเราคิดว่าตัวเราเองนะคะเริ่มเสื่อมถอยหรือว่าเริ่มแก่ลงเมื่ออายุเท่าไหร่ค่ะ ยกมือได้เลยค่ะ เป็นเท่าไหร่นะคะ 60 นะคะ
60 มี60นะครับ มีท่านไหนไหมฮะ
40
40 20ก็มีแล้วฮะ
อ๋อ 25
25 แล้วครับโอ้โห ครับ
โอเคค่ะ ถ้าเห็นจากกราฟนะคะ เราเริ่มเหมือนนักกีฬาเลยค่ะ ผ่านจุด peak ไปตอนประมาณอายุ 30 คือทุกอย่างจะเริ่มเสื่อมถอยลงมานะคะ ถ้าที่เห็นง่ายๆเลยก็คือเริ่มมีผมหงอก ข้างนอกร่างกายแล้วก็มีริ้วรอยที่บนใบหน้านะคะ แต่จริงๆแล้วพอสิ่งที่แสดงออกมาจากข้างนอกเรื่องความแก่เรื่องผมหงอกริ้วรอยนะคะ แต่จริงๆแล้วภายในร่างกายเราก็มีการเปลี่ยนแปลงเหมือนกันค่ะ ถ้าจะเห็นทางฝั่งขวาหรือซ้ายมือแผ่วก็ทั้งเรื่องภูมิต้านทานที่ตกลงมาค่ะ กล้ามเนื้อเราจะเริ่มถ้าใคร ไม่ออกกำลังกายอะค่ะ พอ 30ปุ๊บกล้ามเนื้อเราจะเริ่ม ฝ่อลงเลยนะคะ ก็พอยิ่ง 60 กล้ามเนื้อก็จะฝ่อเร็วขึ้นประมาณ 2 เท่า เสร็จแล้วเรื่องหัวใจนะคะ การยืดหยุ่นของเส้นเลือดหัวใจก็จะลดลง สมองก็จะเริ่มลดขนาดลงแล้วค่ะ แล้วก็รวมทั้งทางด้านทางเดินอาหารด้วย เราจะสังเกตได้ว่าแต่ก่อนกินเยอะๆ หรือว่ากินอาหารที่เคยกินได้ไม่มีปัญหาอะไร แต่พอเริ่ม 30 แล้วเริ่มรู้สึกย่อยยาก เริ่มรู้สึกแบบท้องอืดอะไรเงี้ยค่ะ คราวนี้หลักการของเวชศาสตร์ชะลอวัยหรือว่า wellness นะคะ เรา พูดถึงการที่ปกติถ้าคนทั่วไปถ้าเราดูตามเส้นข้างล่างนะคะ เส้นสีส้ม คือคนที่เราจะบอกว่า let it be คือแก่แล้วก็ปล่อยไปตามเรื่องธรรมชาติใช่ค่ะ
เลยเหรอ อ๋อ
แต่ว่าเราอ่ะพยายามช่วยคนให้ยิ่งเริ่มเร็วยิ่งดีค่ะ เราพยายามปรับเปลี่ยนไลฟ์สไตล์ก็คือเป็น factor ที่เราสามารถปรับเปลี่ยนได้เองนะคะ ให้ขึ้นไปอยู่บนเส้นสีเขียว แปลว่าถึงแม้เราอายุภายนอกเราจะอายุ 60 นะคะ แต่ภายในร่างกายเรายังทำงานได้เท่า 40 30 อันนี้ก็คือเราก็ป้องกันโรคต่างๆ ได้เยอะละค่ะ คล้ายๆรถยนต์เลยค่ะ เวลาขับไปนานๆน่ะ มันมีโอกาสที่จะผิดพลาดได้ คล้ายๆยีนเราเวลาผลิตสารอะไรต่างๆออกมา พออายุเยอะขึ้นละ ถ้าเรายิ่งแก่กว่าวัยแล้วค่ะ การซ่อมแซม ตัวอะไรที่ผิดปกติ เช่นมะเร็งเงี้ยค่ะ มันก็จะเสียไป ทำให้เราเจอมะเร็งได้ง่ายตอนที่เราอายุเยอะขึ้นนะคะ คราวนี้ตัวที่กำลังมาแรงนะคะ ก็คือ Lifestyle Medicine ก็คือการดูแลตัวเองเบื้องต้น แต่ก่อนเราจะคิดว่าแค่ออกกำลังกายกินอาหารที่ดี แต่จริงๆแล้วมีถ้าเราไปดูทั้ง Blue Zone ด้วยค่ะ สิ่งที่ทำให้เราอายุยืนอ่ะคือทั้งการนอน การมีปฏิสัมพันธ์กับคนรอบข้าง การลดความเครียด แล้วก็การห่างหรือว่าหลีกหนีจากพวกสารพิษต่างๆ ก็คือพวกแบบบุหรี่เหล้าอะไรเงี้ยค่ะ
นะครับอันนี้เพราะฉะนั้นอยู่ที่ไลฟ์สไตล์เพราะว่าตัวจีนนะครับกับตัวสภาพแวดล้อม environment เนี่ยอันนี้เราอาจจะไปแก้โดยตรงไม่ได้ อาจจะเป็นคนที่มีอำนาจนะครับในการบริหารจัดการบ้านเมืองนะครับแต่ที่เราสามารถ
ใช่ค่ะ ใช่
control ได้ก็คือเรื่องของไลฟ์สไตล์เมื่อสักครู่นี้คุณหมอแพรวเนี่ยก็พูดเรื่องของการกินอาหารนะการนอนนะซึ่งการนอนจริงๆสำคัญมากนะครับ
ใช่ค่ะ สำคัญมากเลยค่ะ
คือผมขอถามก่อนนะครับว่าท่านไหนที่มีปัญหาเรื่องการนอนบ้างไหมครับมีไหมฮะโอ้ส่วนใหญ่นะครับส่วนใหญ่นะฮะ มีนอนไม่ค่อยหลับนะฮะเป็นอาการนี้ไหมฮะนอนไม่ค่อยหลับ มีบางท่านนอนเช้าเลยไหมครับมีไหมฮะมีนะมีเหมือนกันนะครับมี 2-3 ท่านนอนกรนนอนกรนนอนกรนนี่เป็นปัญหาด้วยใช่ไหมฮะ
ใช่ค่ะนอนกรนก็เป็น
เป็นด้วยนะฮะนอนกรนครับมีบ้างไหมฮะต้องถามคนข้างๆนะ <laughs> เวลานะครับเพราะฉะนั้นผมว่าหลายคนจะมีปัญหาตรงนี้เหมือนกันแต่คำว่านอนให้มันดีเนี่ยนะมันนิยามมันคือยังไงคือนอนแบบรวดเดียวเลยไหมครับหรือว่าเราสามารถนอนแบบเก็บชั่วโมงได้ไหมบางอาชีพมันต้องเก็บชั่วโมงนะแบบแป๊บนึงเดี๋ยวแวบไปตรงนั้นตรงนี้อะไรครับแล้วรวมๆกันเนี่ยมันค่าเท่าไหมหรือของผมเนี่ยจริงๆผมใช้ไอ้ตัวนี้ครับเป็น smart ring นะใช้มาสักระยะหนึ่งแล้วแต่เจอปัญหาหนึ่ง คือพอไปดูในแต่ละวันเนี่ยไป track ตัวเลขนะครับมัน deep sleep เนี่ยถือว่าน้อยครับแค่ประมาณสัก1ชั่วโมง20นาทีคือต่อให้ผมนอนแค่ไหนนะนอน10ชั่วโมงมันได้แค่นี้เลยครับ มันแก้ยังไงได้บ้างครับ
ค่ะเดี๋ยวพอดีแพล น่าจะสลับนิดนึงขออนุญาต จริงๆการนอนถ้าเริ่มแรกเลยปกติเราจะบอกว่าทั้งคุณภาพและปริมาณนะคะถ้าดูตามเนี้ยมันจะดูตามอายุยิ่งเราอายุน้อยเท่าไหร่เรายิ่งต้องนอนเยอะเด็กสมัยนี้คือจริงๆพอชอบคำหนึ่งมากเลยค่ะเพิ่งมีอาจารย์ด้านเวชศาสตร์ป้องกันพูดขึ้นมาว่า คนเราจะอายุยืนเกิดได้จากอะไรคือคนที่โอนอ่อนตามธรรมชาติจะอายุยืนกว่าคนที่ต้านธรรมชาติตอนนี้ตั้งแต่เด็กเลยค่ะเราใช้ชีวิตต้านธรรมชาติมาโดยตลอดคือช่วงที่นอนควรนอนก็ไม่นอน เด็กเราต้องตื่นแต่เช้าไปโรงเรียนใช่ไหมคะแล้วก็นอนดึกขึ้นถ้าดูตามตารางยิ่งเด็กเล็กๆอะค่ะต้องนอนคืนละ14 ถึง 17 ชั่วโมงเลย ถ้าเรามีลูกอะค่ะแล้วก็เขาจะสะสมยีนที่ป้องกันความแก่ชราได้ตั้งแต่อายุถ้าถามว่าจะต้องดูแลตัวเองตั้งแต่ตอนไหนจริงๆต้องดูแลตั้งแต่เด็กเลยนะคะเพราะถ้าเรื่องการนอนเปลี่ยนไปอะตั้งแต่พวกภูมิคุ้มกันการดูแลการซ่อมแซม เพราะว่าตัว growth hormone นะคะก็คือฮอร์โมนที่ช่วยให้เด็กเจริญเติบโตแต่มันคือฮอร์โมนที่ช่วยซ่อมแซมร่างกายด้วยคราวนี้พออายุเยอะขึ้นนะคะจะเห็นว่าตัว ชั่วโมงมันจะลดลงใช่ค่ะแต่ก็ยังตั้งแต่อายุ 30 ขึ้นไปนะคะเราก็ยังต้องนอน 7-9 ชั่วโมงอยู่ดีนะคะคนไข้ชอบมาถามแพรว่า 7-9 ชั่วโมงเนี่ยต้องเท่าไหร่ แพรก็จะบอกเลยว่าถ้านอน 7 ตื่นขึ้นมาสดชื่น 7 ก็คือตัวเลขของเขาเหมือนแพรพอต้องนอน 8 ค่อยสดชื่น 8 ก็คืออาจจะเป็นตัวเลขที่เพียงพอสำหรับแพรมีบ้างที่พออายุเยอะๆละนอนแทบมันไม่ถึงอะทำไงก็ไม่ถึงก็จะเห็นตัวเลขกรอบข้างล่างค่ะที่ยังเป็นตัวเลขที่ยอมรับได้ก็คือ 6 ชั่วโมง ถ้าบางคนไม่ไหวจริงๆแพรก็ถ้า 6 ชั่วโมงตื่นมาแล้วสดชื่นตัวนั้นก็อาจจะบางคนอาจจะมียีนที่นอนเท่านี้ก็โอเคแล้วใช่ค่ะ คราวนี้บางคนอาจจะสงสัยว่าทำไมมันต้อง 6 ชั่วโมง 7 ชั่วโมง 8 ชั่วโมง คืนนึงนะคะเราจะเข้าสู่ไซเคิลของการนอนเหมือนที่คุณอีกพูดนั่นแหละว่าเราต้องมี deep sleep เราจะใช้เวลาประมาณ 90 นาทีถึง 120 นาทีในการวนลูปของ sleep cycle นะคะเราก็จะเข้าช่วงหลับลึกหลับลึกจะเป็นช่วงที่หลั่ง growth hormone เขาจะซ่อมแซมร่างกายซ่อมแซมอวัยวะภายในคิดดูว่าในชีวิตประจำวันเราเจอ stress ทั้ง physical ก็คือทั้งจากร่างกายที่เราใช้งาน mental ก็คือ stress จากเรื่องงานนะคะตัวช่วงการนอนอ่ะช่วงที่หลับลึกจะเป็นการ Recovery สิ่งที่เราเจอในชีวิตประจำวันขึ้นมา โดยเฉพาะล่าสุดมีงานวิจัยเกี่ยวกับอัลไซเมอร์ด้วยค่ะ ที่ว่า สมองเราอะค่ะ ไม่ได้มีระบบ detoxify เหมือนร่างกายส่วนอื่น ๆ ที่กินน้ำเข้าไปฉี่ออก detoxify อย่างเงี้ยค่ะ ตัวสมองต้องใช้ช่วงที่หลับช่วงเดียวเท่านั้นที่จะ detoxify ตัวสารพิษ หรือว่า beta amyloid ที่จะก่อให้เกิด โรคอัลไซเมอร์ได้ คราวนี้ถึงมีแค่ deep sleep แต่เราก็ต้องมีช่วง REM sleep ด้วยค่ะ ช่วงที่หลับตื่น ช่วงนั้นจะเป็นช่วงที่เราฝัน ถ้าตัวที่เราฝันนะคะเป็นช่วงที่สมองพยายามเลือกแล้วว่าความจำไหนควรเก็บไว้ เพราะว่าสมองเราก็มีความจุความจำจำกัดเหมือนกัน ถ้าเราครบ loop ที่ทั้ง deep sleep ทั้ง หลับตื้นนะคะ ก็จะมีช่วงที่ซ่อมแซมตัวเอง แล้วก็ช่วงที่คัดเลือกความจำที่จะเก็บในแต่ละวันด้วย ซึ่งอย่างที่เห็นว่ามัน 90-120 นาที คิดว่าถ้าเรานอนคืนนึงเราอยากได้ประมาณ 3-4 รอบค่ะ ในการหลับ ถ้าเรานอนแค่ 5 ชั่วโมง เราก็อาจจะได้แค่รอบครึ่ง ถูกไหมคะ เพราะฉะนั้นเราก็เลยบอกว่า quality อันดับแรกคือquantity ก็คือปริมาณต้องพอก่อน อันดับที่ 2 ก็คือ quality นี่แหละค่ะ ปกติ คนสูงอายุนะคะจะหลับหลับตื่นตื่นง่าย quality นอกจากหลับหลับตื่นตื่นแล้วค่ะ อีกวิธีหนึ่งที่เราจะทำให้ quality การนอนดีขึ้นนะคะ อันนี้เป็นกราฟของ growth hormone ค่ะ จะเห็นว่ามันหลั่ง peak สุดเลยช่วงประมาณเที่ยงคืน แปลว่าการนอนเวลาที่เราจะนอนนะคะก็มีผลต่อคุณภาพการนอนด้วย พอมันหลังเที่ยงคืนนะคะแปลว่าเราต้องหลับให้เข้าช่วง deep sleep ในช่วงก่อนเที่ยงคืน ถึงคุณหมอถึงบอกทุกคนว่าควรจะหลับก่อนช่วง4 ทุ่มนะ เพราะกว่าที่เราจะเข้านอนกว่าที่จะเข้าช่วง deep sleep แล้วให้ได้ประโยชน์จากการที่หลั่ง growth hormone สูงๆนะคะ ก็คือให้เราไปหลับลึกๆในช่วงเที่ยงคืนตี 2นี่แหละค่ะที่ growth hormone หลั่ง อันนี้เป็นความหมายที่เวลาคุณหมอพยายามบอก แต่บางคนอาจจะเอ๊ะทำไมต้องนอนตอนนี้อะไรเงี้ยค่ะ คราวนี้ จริงๆ หลักการเนี่ยแพรว่าทุกคนรู้อยู่แล้วล่ะค่ะว่าเข้านอนเวลาเดิม ตื่นเวลาเดิมพยายามไม่เอามือถือเข้ามาในห้องนะคะ ตัวที่แพรเจอบ่อยๆ ที่คนชอบถามคือคนสูงอายุนะคะ เดี๋ยวนี้เราดื่มกาแฟ ดื่มชากันเยอะขึ้น ปกติถ้าเราอายุน้อยๆ เราสามารถกำจัดคาเฟอีนออกจากร่างกายเราได้ประมาณ 4-6 ชั่วโมงค่ะแปลว่าถ้าเรากินก่อน 4-6 ชั่วโมงเรามีโอกาสที่จะไม่ได้รับการกวนจากคาเฟอีนเข้ามาในร่างกาย แต่พออายุเยอะขึ้นเรากำจัดได้น้อยลงค่ะ บางคนคือมาบอกแพรว่ามีปัญหาเรื่องนอนนอนซักไปซักมาแพรก็ถามเรื่องกินกาแฟนี่แหละเขาก็กินเหมือนเดิมตอนหนุ่มแพรบอกลองเปลี่ยนไปก่อนเที่ยงได้ไหมคะเพราะว่าพออายุเยอะขึ้นน่ะบางครั้งมันใช้เวลา 8 ชั่วโมงเลย กว่าจะขับคาเฟอีนออกหมด บางคนแค่เปลี่ยนเวลากินกาแฟค่ะเขาก็กลับมานอนได้ปกติแล้ว อย่างอื่นๆก็คือ เหมือนพวกแอลกอฮอล์อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ถ้าดื่มมันก็จะกวนการนอนอยู่ละ ตอนหนุ่มๆอาจจะไม่ค่อยรู้สึก เพราะว่าร่างกายเราอย่างที่บอกว่ามันมีระบบที่ยังดีท็อกขับสารต่างๆออกจากร่างกายดี แต่ถ้าเรากินแอลกอฮอล์ใกล้ๆ 4 ชั่วโมงก่อนนอนนะคะ ก็จะเริ่มไปกวนระบบ cycle การนอนที่แพรบอกเมื่อกี้ค่ะ หรือว่าการออกกำลังกายหนักๆ ปกติอะค่ะ พอดีแพรไม่ได้ใส่สไลด์มา ฮอร์โมนเรามันจะเหมือนเป็นการซิมโฟนี มันจะมีฮอร์โมนคอร์ติซอลที่เป็นฮอร์โมนความเครียดมันจะหลั่งตอนเช้า ให้เรารู้สึก ตื่นเหมือนเตรียมตัวเราใช่เตรียมตัวเราไปเจอกับความเครียดในแต่ละวัน แล้วก็มันก็จะ drop ตอนเย็นเพื่อให้เรารู้สึก calming สงบลงแล้วก็หลับ คราวเนี้ยพอถ้าเราออกกำลังกาย ซึ่งมันไปเพิ่มคอร์ติซอลอะค่ะ มันก็ไม่ไปตามนาฬิกาชีวิตละเหมือนที่แพรบอกใครที่ตามธรรมชาติ ลักษณะธรรมชาติเราก็จะอายุยืนกว่า อันนี้ก็เป็นอีกอย่างหนึ่งเหมือนกันที่เวลาออกกำลังกายค่ะ เราสังเกตตัวเองบางคนแต่ละคนไม่เหมือนกันนะคะ เหมือนที่แพรบอกว่าแต่ละคนอ่ะมียีนที่แตกต่างกันแม้แต่ยีน longevity บางคนออกกำลังกาย 2 ชั่วโมง อาจจะแบบนอนได้ แต่ถ้าเราออกแล้วเรารู้สึกว่าเรานอนไม่ได้ เราอาจจะต้องลองเปลี่ยนเหมือนคาเฟอีนเหมือนกันบางคนอ่ะ ตอนแพรอายุน้อยกว่านี้ <laughs> ก็กินแค่ช่วง6โมงแพรก็ยังนอนได้ แต่พอถ้ากินคาเฟอีนเดี๋ยวนี้6โมงก็นอนไม่ได้ละ หรือบางคนเขายีนเขาขับไม่ดีบางคนแทบจะต้องไปกินช่วงเช้าๆอย่างเดียวเลย แพรก็จะบอกทุกคนว่า สังเกตแล้วก็ฟังตัวเองค่ะว่าเราลองอย่างเงี้ยเราเป็นยังไงค่ะ
ซึ่งแต่ละคนจะไม่เหมือนกัน
ใช่ค่ะ
เมื่อสักครู่นี้เป็นเรื่องของการนอนละนะครับก็จะมีเรื่องของการทานอาหาร
ค่ะ
ซึ่งจริงๆหมอแพรวเนี่ยมีแตะไปนิดนึงนะครับบอกว่าอยากจะให้ทานเป็นแบบเมดิเตอร์เรเนียนสไตล์
ใช่ค่ะ
จริงผมเคยไปแถบตะวันออกกลางอยู่ครั้งสองครั้งนะเขาจัดเต็มมากนะสมุนไพรเขาเรียกอะไรเหมือนไอ้พวกธัญพืชอะไรมันเยอะมากอันนี้มันใช่ไหมหรือมันต้องยังไงฮะ
ค่ะ ค่ะ จริงๆ Mediterranean Diet พอดีพอเอามาให้ดูด้วยค่ะ ก็หลักการก็คือถ้ายิ่งตรงฐานพีระมิดนะคะ ก็คือสิ่งที่เขากินเยอะสุด คาร์โบไฮเดรตที่เขากินจะเป็นผักผลไม้ แล้วก็แป้งที่ไม่ขัดสี แล้วก็เนื้อสัตว์ที่เขากินเยอะสุดอะค่ะจะเป็นปลา แล้วก็เป็นอาหารทะเล ถ้าจะเห็นว่าเนื้อถัดมาที่เขากินนะคะก็จะมีพวก เนื้อไก่เนื้อสีขาว พวกแบบชีสต่างๆ ส่วนเนื้อแดงแล้วก็ของหวานเขากินน้อยสุดเลย ใช่ค่ะ คราวนี้บางคนอาจจะเห็นไวน์แล้วก็สงสัย จริงๆ มันเป็นหนึ่งในอาหารของ Mediterranean Diet นะคะ แต่เคยไปอ่านงานวิจัยเหมือนกัน เขาบอกว่าไวน์ของแถบ Mediterranean Diet ลิ้นพันกัน Mediterranean Diet อะค่ะ วิธีการทำเขายังคงวิธีการทำแบบโบราณ ตัว antioxidant เขาสูงมากๆ กว่าไวน์ที่เราอาจจะกินทั่วไป อันนี้ก็เลยไม่สามารถบอกได้ว่า factor เนี้ยจะเป็นอีก factor หนึ่งหรือเปล่า บางคนเห็นรูปนี้อาจจะท้อนะคะ ว่าคนเราจะกินได้ขนาดนี้เหรอ แต่จริงๆแพลทำงานในที่ wellness นะคะ มีคนไข้กินได้แบบนี้จริงๆนะคะ เพราะแล้วตรวจวิตามินเราตรวจวิตามินได้ด้วย เป็นคนที่อายุ 50 กว่า แล้วก็กินประมาณนี้เลย เขากินปลาประมาณ 5 ครั้งต่อสัปดาห์ วิตามินเขาดีหมดเลยค่ะ โดยไม่ต้องกินวิตามินเลย เป็นคนไม่กี่คนที่เราเห็นว่าโอ้โห กินสามารถกินอาหารได้โดยที่วิตามินต่างๆ ยังคงแบบอยู่ในเกณฑ์ optimal ด้วยไม่ใช่แบบเป็นเกณฑ์แค่แบบผ่านเกณฑ์นะคะ
ครับ
โดยเฉพาะวิตามินดี เพราะว่าคนไทยถ้าถามอาจารย์อาจารย์จะรู้ว่าคนไทยร้อยละ90 วิตามินดีต่ำ
ขาดมาก อืม
ใช่ค่ะแล้ว
ไม่ค่อยโดนแดดใช่ไหมครับ
แดดจริงๆอ่ะแพลจะไม่ค่อยบอกว่าให้ไปตากแดด เพราะว่าคนไทยถ้าผิวคล้ำจะดูดซึมวิตามินดีเข้าร่างกายได้น้อยกว่าคนผิวขาว แต่ว่าถ้าเวลาอยากได้วิตามินดีจากแดดอะค่ะต้องไม่ทาครีมกันแดดเลย ใช่ค่ะ คราวนี้ผู้หญิงก็จะเครียดละ
ท่านส่ายหัวครับ <chuckles> ส่ายหัวหมดเลย
ใช่เขาก็จะแบบไม่ค่อยกล้าแนะนำเพราะว่าเดี๋ยวเขาก็จะได้ริ้วรอยมาแทนแล้วเขามาว่าเราอีกว่าอ่ะไหนบอกให้ชะลอวัยกลายเป็นไปทำให้เขามีริ้วรอยแทน ตัวที่ดีที่สุดเลยค่ะก็คือปลา ปลามีโอเมก้า3มีวิตามินดี มี zinc ซึ่งช่วยถ้าของผู้ชายก็จะบอกว่าช่วยเรื่องเทสโทสเตอโรนใช่ค่ะ คราวนี้คนนั้นก็เป็นอีกคนหนึ่งที่กินปลา 5 ครั้งต่อสัปดาห์ ถึงได้วิตามินดีที่แบบระดับ optimal เลย
คำว่า5ครั้งต่อสัปดาห์หมายความว่าไงครับ5มื้อหรือ5 วันหรือมันต้องยังไงครับ
5 มื้อค่ะ 5มื้อ ถ้าอย่างน้อยนะคะ แต่จริงๆ คนนั้นกินปลาแทบจะแบบเกือบทุกมื้อเลย5วันต่อสัปดาห์
ครับ
ใช่ค่ะ คราวนี้เหมือนที่บอกคุณอีกว่าอย่างเงี้ยมันน่าจะดูแบบเครียดมากเลย เพราะมันเหมือนการเปลี่ยน บางคนอาจจะเป็นการเปลี่ยนการกิน 360 องศาเลยค่ะ แพลให้ง่ายๆก่อนวันนี้อาจจะเป็นการบ้านไปว่าอันดับแรกเลยค่ะ พยายามหลีกเลี่ยง ultra processed food ทุกคนน่าจะเคยได้ยิน ultra processed food มาละ เราจะเห็นจากข้างบนเลยค่ะ ข้างบนจะเป็นแทบไม่ processed food เลย เป็นสิ่งที่เราเห็นแบบเนื้อแบบนี้ก็จะเป็นเนื้อแบบนี้ ผักแบบนี้ก็ยังเป็นผักแบบนี้อยู่อะค่ะ process ขึ้นมานิดนึงก็จะเป็นพวกเครื่องปรุงค่ะ แล้วก็ process ขึ้นมาเพิ่มอีกหน่อยก็จะเป็นพวกแบบขนมปังขัดสีอะไรเงี้ยค่ะชีสอย่างเงี้ยก็ยังพอรับได้ แต่ ultra processed food เวลาพูดง่ายๆค่ะ ก็คืออะไรก็ตามที่มันทำการ process มาละ เติมสีเติมกลิ่น เปลี่ยนแปลงรูปร่างจนเราจำรูปร่าง original มันไม่ได้ละ จากอาหารที่มันมานะคะ ก็ตัวนี้มีงานวิจัยหลายอย่างเลยที่ทำให้เกิดโรค NCD พวกแบบเบาหวานความดันมะเร็งอะไรเงี้ยค่ะเพราะมันสูงไปด้วยแคลอรี่ แล้วก็แทบจะไม่มีวิตามินตามที่ร่างกายเราต้องการเลย
ซึ่งส่วนใหญ่จะอร่อยนะไอ้พวกนั้นน่ะ
ใช่ใช่ค่ะเดี๋ยวเราจะบอกให้ฟังว่าทำไมมันถึงอร่อย
<chuckles>
ถ้าใครเห็นภาพนี้อาจจะงงพอใส่รูปนี้มาทำไม ลองจินตนาการนะคะว่าเราสามารถกิน ถ้ามีใครกินได้ยกมือบอกก่อนนะคะ เราสามารถกินน้ำตาลเล่นๆถ้วยหนึ่งได้ไหมคะ ใครกินสามารถกินได้ยกมือให้เราได้เลยค่ะ
มีไหมครับมีไหมครับไม่มีนะครับ
หรือใครสามารถกินครีมเป็นถ้วยๆได้กินเล่น มีใครทำได้ไหมใช่
เอาแบบเปล่าๆเลยใช่ไหมครับ อา
มีใครทำได้ไหมคะ คิดว่าเราทำได้ไหม ไม่มีใช่ไหมคะ อันนี้เป็นส่วนประกอบของไอศครีมค่ะ
อื้อ
แปลว่าเขาทำการแบบ process มาละ เอาน้ำตาลที่เราคิดว่าเรากินไม่ได้ประมาณถ้วยหนึ่งอะค่ะ ครีมที่เราคิดว่าเรากินไม่ได้ถ้วยหนึ่งมาผสมรวมกันทำให้เราสามารถกินไอศครีมได้เป็น pint หนึ่งอะค่ะว่าถ้า pint หนึ่งบางคนก็ยังกินได้เลย อันนี้แหละค่ะเป็นอาหาร processed food คราวนี้รูปเหมือนการ์ตูนที่เราให้ดูอะค่ะ ถ้าใครมีอาการอย่างเงี้ยลองดูนะคะ ก็คือบางคนชอบกิน ultra processed food หรือเดี๋ยวนี้เรากินน้ำหวานเยอะขึ้น เพราะว่า ปัจจุบันคนเรามีstress เยอะขึ้นค่ะจากการทำงาน อย่างที่แพรบอกคอร์ติซอลฮอร์โมนคือ stress hormone มันหลั่งมาเพื่อที่ให้เรามีแรงที่จะไปต่อสู้กับเพื่อนร่วมงาน <laughs> แล้วก็boss ของเราในแต่ละวัน ใช่ค่ะ คราวนี้บางคนน่ะเครียดมานานจนคอร์ติซอลมันไม่ไหวละ ปกติพอเราเครียดมันก็จะหลั่งคอร์ติซอลสูงสูงตลอดค่ะ จนไม่ไหวแล้วคอร์ติซอลจะตกลงมาทำให้เราเหมือนแบบไม่มีแรงในตอนเช้า วิธีการแก้ปัญหาของเราในปัจจุบันก็คือเรากินน้ำหวานหรือคาเฟอีนค่ะ มันก็จะทำให้คอร์ติซอลพุ่งขึ้นไปอีก แต่หลาย ๆ คนจะมีอาการเหมือนกันคือ พุ่งไปแค่2-3ชั่วโมงสักพักก็หมดแรงละก็ต้องกิน
ต้องเติมอีกแก้วสอง
ใช่ ใช่ให้มันบางคน4แก้วต่อวันให้ทำงานได้ค่ะ ก็คือจะเป็น loop อย่างเงี้ยคราวนี้เวลาที่เรากินแค่คาเฟอีนก็เพิ่มคอร์ติซอลละ แต่ว่าเวลาที่เรากินกาแฟใส่น้ำตาล มันจะเป็นเหมือนรูปนี้เลยค่ะ ร่างกายเราอะจะตกใจกับน้ำตาลที่สูงมากๆ ในระยะเวลาสั้น ๆ ในร่างกาย ร่างกายจะพยายามหลั่งอินซูลิน เพื่อรีบเก็บน้ำตาลเข้าไปในร่างกายไปเป็นไขมัน คนเราก็เลยอ้วนง่ายด้วยค่ะ พอมันเก็บไปเร็วเกินไป เพราะมันต้องรีบหลั่งเข้ามาสู้น้ำตาลนะคะเราจะเห็นว่ากราฟอ่ะมันพุ่งขึ้นสูงมากเกินเกินเส้นสีเหลืองก็คือเส้นช่วงปกติ แต่มันก็เก็บเร็วเกินไปเหมือนกัน เก็บลงมาต่ำกว่าเส้นสีเหลืองอีกทำให้บางคนก็คือมีอาการเหมือนน้ำตาลต่ำอีก แล้วก็รู้สึกอุ๊ยน้ำตาลต่ำต้องกินอีกแล้ว แก้วที่2ก็กลับมาเป็น loop เดิมค่ะ ขึ้นพุ่งไปอีก แล้วร่างกายก็แบบไม่ได้ไม่ได้น้ำตาลในเส้นเลือดเยอะเกินเดี๋ยวเป็นอันตรายต่อเส้นเลือดอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็รีบเก็บกลับลงมาอีก อันนี้ก็เป็นอีกอาการหนึ่งที่คนปัจจุบันชอบเป็น คือแพลก็เลยบอกว่าถ้าเรายังไปถึง Mediterranean Diet ไม่ได้นะคะ อันดับแรกคือพยายามหลีกเลี่ยง processed food โดยเฉพาะเด็กๆ เพราะว่าอันนี้พอตกใจเพราะว่าสมัยเราถ้าจะรู้ว่าเรารู้จักไอศครีม เรารู้จักน้ำหวานตอนเราที่แบบมัธยมแล้วนะคะ มัธยมอะไรเงี้ยค่อยรู้จักชานมไข่มุก
จริงครับ
ซึ่งเข้ามาตอนช่วงมัธยมจำได้อยู่หน้าโรงเรียน <laughs> แต่ว่าก่อนหน้านั้นคือไม่รู้จักเลย แต่เด็กสมัยนี้แบบเด็กๆพอเห็นกินสตาร์บัคกันแล้วอะเด็กแบบเด็ก ๆ เลยนะคะ คือยิ่งเราไปเปิดต่อมรับรสความสุขพวกนี้ให้เขาเร็วเท่าไหร่เขาก็จะเกิดการติดได้เร็วเท่านั้น เพราะพวกนี้เขา plan มาแล้วค่ะว่ากินแบบเนี้ย ทำให้ติดแน่นอน เพราะว่าจริง ๆ มันมีเหตุผลนะคะ สมัยก่อนๆสมัยแบบโบราณเลยค่ะ น้ำตาลกับเกลือหายาก ร่างกายเรายังติดอยู่ในช่วงแบบพันปีก่อน คือพอเราเจอน้ำตาลกับเกลือเราจะรีบกินเข้าไปก่อน เพื่อสะสมไว้เพราะเรารู้ว่าวันข้างหน้าเราไม่รู้จะเจอน้ำตาลหรือเกลืออีกทีเมื่อไหร่ คราวนี้แต่ปัจจุบันเรามีอาหารแบบนี้เยอะมากนะคะ มันเลยไปกระตุ้นในสมองเราให้ติด พวกนี้เยอะขึ้น อันดับแรกอย่างที่แพรบอกก็คือพยายามหลีกเลี่ยง processed food โดยเฉพาะลูกหลานนะคะ แล้วก็อย่างน้อยที่แพรบอกปลา งานวิจัยอาจจะทำไม่ได้ 5 ครั้งก็ไม่เป็นไร แต่ว่างานวิจัยว่าอย่างน้อยถ้าอยากได้ให้ โอเมก้า 3 เพียงพออาจจะ 2 มื้อต่อสัปดาห์ ใช่ค่ะอันนี้เป็น take home message ของแพรว่าแบบอย่างน้อยทำแบบนี้ให้ได้ก่อนนะคะ
ครับแต่ปลาเนี่ยจริงๆผมเคยไปอ่านอยู่อันหนึ่งเนี่ยครับเขาบอกว่าต้องเน้นปลาที่มันอาจจะไม่ใช่ตัวใหญ่มากไอ้ปลาตัวใหญ่อะมันจะไปกินอะไรก็ไม่รู้อะแล้วมันจะอาจจะมีสารเคมีอันนี้จริงใช่ไหมครับ
อันนี้ถูก ใช่ใช่ค่ะแพลจะบอกทุกคนอันนี้ก็เป็นคำถามที่คนถามบ่อยเหมือนกัน แพลจะบอกเลยว่าทูน่าสำหรับแพลคือตัวใหญ่ นานๆกินทีแซลมอนไซส์กลางคือแบบกินได้บ่อยขึ้นแต่ว่า ปลาทูไซส์เล็กอันนี้กินได้บ่อยมากขึ้นค่ะเพราะว่ายิ่งตัวโตยิ่งสะสมมันไปกินปลาตัวเล็กตัวเล็กที่สะสมพวกสารโลหะหนักเพราะยิ่งตัวโตอายุเยอะอายุยืนๆก็ โลหะหนักก็จะยิ่งเยอะขึ้นเยอะขึ้นค่ะใช่ค่ะ
โอ้โฮเนี่ยเราเหลืออะไรกินได้บ้างครับเนี่ย <laughs> โอ้โฮนี่ขีดฆ่าไปเยอะเลยนะครับ ครับผมตัววิตามินที่จะกินเสริมนะครับแล้วก็ตัวพวก supplement อะไรต่างๆเนี่ยนะครับคำถามคือเราจะกินยังไงให้มันถูกหลักถูกวัยของแต่ละบุคคลนะไม่มากไม่น้อยเกินไปแล้วมันมีบ้างไหมที่เราอาจจะทานมากจนเกินความจำเป็นนะครับเปลืองตังค์เฉยๆครับ
อ่า
อืม
ตัวนี้เป็นงานวิจัยค่ะฝั่งขวามือของทุกคนค่ะจะเห็นกราฟเราจะเรียกว่า J curve อาจจะคล้ายๆกราฟธุรกิจหรืออะไรสักอย่างหนึ่งแต่นี่เป็นทางวิทยาศาสตร์ค่ะ เกือบทุกๆวิตามินเลยค่ะมีจุด sweet spot น้อยไปก็ก่อให้เกิด สิ่งไม่ดีต่อร่างกายเยอะไปก็ก่อให้เกิดสิ่งไม่ดีต่อร่างกายนี่เขาทำงานวิจัยในคนเกือบ 200,000 กว่าคนเลยค่ะดูเรื่องวิตามินดีแล้วก็ดูเรื่องการเกิดโรคต่างๆจะเห็นว่าตรงท้องของกราฟอะค่ะคือจุดที่วิตามินดีอะมันก่อให้เกิดผลดีที่สุดในร่างกายเราเพราะฉะนั้นหลายๆวิตามินนะคะแพลจะบอกว่า บางคนถ้าตรวจได้ก็ลองตรวจดูก็ได้ยิ่งอายุเยอะๆอะค่ะว่าเรามีตัวไหนที่ขาดตัวไหนที่เกินจะได้เสริมแค่ตัวที่เราขาดเกินหรือว่าเวลาถ้าเราซื้อมากินเองแพลก็จะบอกทุกคนว่าถ้าไม่แน่ใจอย่ากินต่อเนื่องไปยาวๆกินกินหยุดๆค่ะอันนี้เหมือนจะแบบอาจจะแบบดูแบบเอ๊ะเอ๊ะแต่ว่าแพลก็จะบอกทุกคนว่าถ้าไม่แน่ใจกินกินหยุดๆเลยค่ะเพราะมันจะมีวิตามินที่สะสมในร่างกายได้รวมทั้งวิตามินที่ไม่สะสมในร่างกายยิ่งเรากินเป็นมัลติวิตามินนะคะแพลเคยเจอคนไข้ที่ เห็นข่าวตอนโควิดว่าวิตามินดีดีมากเขาก็คิดว่ายิ่งสูงยิ่งดีเขากินโดสมาตั้งแต่โควิดประมาณ3ปีโดสแบบสูงมากๆเลยค่ะเกินกว่าที่ปกติให้ประมาณ3เท่า มาตรวจวิตามินดีคือค่าแพลจะบอกค่า sweet spot หรือ optimal level ของวิตามินดีนะคะคือ 40-80 คนนั้นขึ้นไป200แพลแทบจะกรี๊ดเลยตอนเห็นผลแพลแบบแทบจะแบบแล้วมันไม่มีอะไรดีท็อกออกได้นะคะหลักการคือวิตามินดีมันสะสมนานคือถ้าเขาหยุดกินเนี่ยต้องใช้เวลา 3-6 เดือน มันจะค่อยๆไต่ระดับลงมาเองซึ่งอันนี้ก็เป็นอีก อันหนึ่งที่แบบจะเตือนทุกคนเพราะเดี๋ยวนี้ตัว supplement มันหาได้ง่ายนะคะอีกอย่างหนึ่งก็คือ ตัวที่เราจะกังวลการกิน supplement ก็คือ supplement มันไม่ใช่ยาเพราะไม่ใช่ยาเวลาที่การคัดกรองคุณภาพ แล้วก็สารที่ปนเปื้อนนะคะก็จะต่ำกว่ายาด้วยเพราะฉะนั้นเวลาที่ซื้อวิตามินนะคะบางครั้งถ้าไม่รู้แหล่งแน่นอนอะไรเงี้ยคือหรือว่าเป็นแบบ ยี่ห้อที่เราไม่แน่ใจอะไรอย่างเงี้ยค่ะอาจจะต้องระวัง เพราะว่าพอคัดกรองไม่ดีค่ะโอกาสที่แทนที่เราจะได้สารที่ดี เราอาจจะได้โลหะหนักที่เขาไม่ได้คัดกรองออกมาดีๆจากวิตามินนะคะ
ครับโอเคอันนี้เป็นช่วงแรกนะครับขอบคุณมากเลยนะครับ